ถาม เมตตาเนี่ย เราจะต้อง ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องไประคนกับเขา ถึงจะเป็นเครื่องสะท้อนเมตตาใช่หรือไม่ ตอบ ไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดหมดเลย และต่อให้เป็นเมตตาเจโตวิมุตติก็ไม่จำเป็นต้องไประคนเลย ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านก็เมตตาสัตว์นรกใช่ไหม เราแผ่เมตตาก็เมตตาต่อสัตว์นรก แล้วเราไประคนกับสัตว์ในนรกไหม ก็ไม่ใช่ไหมครับเราก็อยู่ส่วนของเรา ในภพในภูมิของเรา เราเมตตาต่อเปรตเราก็ไม่ได้ไประคนกับเขา เราเมตตาต่อสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในป่าเราก็ไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในป่าด้วย เราเมตตาต่อคนที่ติดคุก นักโทษทั้งหลายเราก็ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในคุกด้วย นี่ชัดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปละคน สุดยอดแห่งเมตตาที่สุดคงไม่มีใครเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายนะครับ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างของการไม่ละคน ไม่ได้ตามใจไม่ได้ไปยุ่งไปอยู่ด้วยทุกเรื่อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ มีช่วงที่เรียกว่าปลีกวิเวกหลีกเร้น และปลีกวิเวกหลีกเร้นไปอยู่ในป่า ที่อยู่ในท้ายของวัดเนี่ยนะครับท่านก็จะไม่ให้ใครไปกวนก็จะให้สามเณรจุนทะพระอานนท์อุปถัก คอยไปส่งข้าวส่งน้ำท่านก็จะไม่ออกมา ระคนกับหมู่สงฆ์เลย เป็นช่วงเหมือนกัน เดือนหนึ่งบ้าง3 เดือนบ้างเป็นต้น นั้นเมตตาไม่ใช่ว่าจะออนอินนะครับ อยู่ด้วยอยู่ตลอดเวลาหรือว่าต้องไปทำ ทุกอย่างต้องไปตามใจอยู่ตลอดเวลา เราต้องรักษาจิตใจของเราเองนะ ถ้ามันเป็นทุกข์เราก็ไม่ควรที่จะไปถ้ายังไม่เข้มแข็งมาก พอบล็อกพอปลดพอ นะครับบล็อกได้ก็บล็อกนะครับ มันต้องรักษาจิตใจของเราเองเพราะเรายังไม่ได้มีกำลังมากนะครับ จะเพลี่ยงพล้ำต่ออำนาจกิเลสโทสะเพลี่ยงพล้ำต่ออำนาจกิเลส ของความโกรธความฟุ้งซ่านความอะไรเนี่ยนะความอึดอัดคับแน่นเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นการเสียมากกว่าดี และยิ่งถ้าเป็นในสัมพันธ์ในที่ทำงานในอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไปพูดด้วยมากไปประชุมกันมากนะครับ มันเกิดความขัดแย้งไม่รู้จะไปประชุมกันทำไมใช่ไหม ก็นานๆครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าการประชุมนั้นก็เพื่อ กระชับความเห็นที่ตรงกันถ้าความเห็นมันตรงกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องมากระชับบ่อยๆก็ได้ นั้นเมตตาไม่ได้เกี่ยวกับการต้องไปละคนนะครับ แยกภูมิชัดเจนเราก็เมตตาสัตว์นรกย้ำอีกทีไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับสัตว์นรก เราเมตตากับเปรตไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับเปรตไปขอเคลียร์กับเขา นะครับ และเมตตาไม่เคยเป็นเรื่องการต้องไปตามใจใครนะครับ ลองศึกษาพระสูตรดีๆว่า ตั้งต้นของเมตตานั้นนะ จะตั้งต้นที่ ความไม่ประทุษร้ายความไม่เบียดเบียน ความไม่เป็นศัตรูด้วย ไม่ใช่เมตตาแล้วหมายความว่าต้องไปกอด ไปหอมไป shake hand กับเขานะครับอันนั้นมันก็เป็นไป ตามเลเวลของความผูกพัน แต่ว่าคำว่าเมตตาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องไปขอเคลียร์ไปกอดหอมไปยิ้มไปนางงามอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ มันตั้งต้นด้วยจิตที่ไม่เป็นศัตรูไม่พยาบาทอาฆาต ไม่ละคน ไม่เป็นศัตรูไม่พยาบาทอาฆาต ในความเป็นมิตรตั้งต้นอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่รักฉันถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่สามารถกอดฉันได้มา กรุณาอะไรต่อฉันได้แต่ก็ไม่เป็นศัตรูไปต่างคนต่างอยู่ นะครับไม่คิดที่จะเบียดเบียนเขา จุดตรงนี้แหละมันจะค่อยๆขยายเป็นความรัก ขึ้นไปตามระดับเองนะครับ เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกัน อย่างเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็เกลียดเราใช่ไหมเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เขาก็ไม่ได้ชอบเรา เราเมตตาต่อเจ้ากรรมนายเวร คือเราจะต้องไปกอดไปหอมกับเขาไม่แค่ต่างคนต่างอยู่ นะครับ ไม่ใช่ว่าเมตตาก็ต้องไปสั่งสอนทุกคนนะครับเมตตาไม่ใช่ต้องไปสั่งสอนทุกคน ไม่ต้องไปออนอินกับทุกคนนะครับ เห็นพระพุทธเจ้าทรงเหาะทรงยานผาลาลิศ ไปสอนพระเทวทัตไหมไม่มี พระพุทธองค์ไม่ได้ เหาะไปหาพระเทวทัตตอนที่พระเทวทัตหนีไปแล้วไปสั่งสอนนะครับท่านไม่ได้ คือมันไกลเกินนะพระเทวทัตนะครับ มันคงจะพูดในที่ประชุมสงฆ์ที่นั่นที่นี่ในต่างกรรมต่างวาระก็คงจะหลายครั้งแล้วล่ะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนพระเทวทัตพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาได้ทั้งหมดนะครับ สอนไม่ได้ ภูมิเดรัจฉานอย่างเงี้ยภูมิช้างปริเลไลยกะอย่างเงี้ยท่านก็สอนไม่ได้ ภูมิวานรที่เคยเอาน้ำผึ้งมาให้ท่านท่านก็สอนไม่ได้ ได้แต่ให้เขาให้ทานแค่นั้นเอง เราต้องเข้าใจในภาวะนี้ด้วย นะครับ คือมันไกลเกินนะครับบางทีก็เป็นเจ้ากรรมนายเวร ครับสอนกันก็ พูดหลายครั้งแล้วบอกหลายครั้งแล้วนะครับเขาไม่ ได้รู้ตัวอะไรมาขึ้นนะครับเสียเวลาเปล่าพุทธเจ้าท่านก็ไม่สอนเทวทัต ไม่ใช่ว่าท่านไม่รักไม่เมตตานะครับ ไม่ใช่นะครับแต่มันพูดไม่ได้มันบอกไม่ได้ นะครับก็ไม่รู้จะไปพูดไปบอกให้มันอันนี้ทำไม มันก็มีเรื่องของกรรมด้วยนะครับ ต้องให้ธรรมชาติต้องให้กรรมสอนกันเอง แล้วเทวทัตก็ต้องไปปวดมากเพราะต้องใช้เวลาในกรรมบ่มนะครับ บ่มแล้วสุดท้ายก็ บ่มแล้วได้ดีไหมไม่ได้ดีนะครับสุดท้ายก็ จมธรณีสูบไป นั่นแหละ นะพิจารณาเอาเด้อ ถ้าเราจะเช็คขนาดของเมตตาได้อย่างไรนะครับคำถามนี้ เราจะเช็คขนาดของเมตตาได้อย่างไร ขนาดของเมตตาเราจะดูว่าเขาเป็นผู้มีความเมตตา กับเป็นผู้มีความเมตตาจริงๆไหมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่หมายว่าเขามาตามใจเราเขามาพูดดีกับเรา เขามายิ้มหวานให้เราคือมันเฟกได้หมดนั่นแหละ มันเป็นการแสดงได้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ มันไม่ได้เป็นตัวสะท้อนเมตตาเพราะเมตตามันตั้งตรงที่จิตไม่เป็นศัตรู นะครับไม่ทำร้ายนะครับไม่ยุ่งแต่ก็ไม่ทำร้ายนะครับ ไม่ทำร้ายปรารถนาให้เขาเป็นสุขพ้นจากความทุกข์ แล้วเช็คได้อย่างไรเอา ดูกรุณาครับ ถ้าเลเวลมัน transform ขึ้นมานะครับต่อให้เขาไม่ยิ้มไม่พูดไม่หวานเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่เราที่ดุนะครับด่าว่ากล่าวแต่จริงๆเขารักเราพ่อแม่รักเราคงจะรู้นะครับพ่อแม่ คงถูกตีกันมาตอนเป็นเด็กเนี่ยทุกคนนะถูก นะครับ ไม่เลียวกันมาทุกคนไม่ได้หมายความว่าเราสัมผัสความรักของแม่ของพ่อของเราไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะสัดส่วนการกรุณาที่ท่านมีต่อเรานั้น ข้าวน้ำอาหาร นะครับค่าเทอมนะครับการอบรมสั่งสอนความรักความกอดไม่รู้เท่าไหร่ จุดพวกนี้แหละที่เรารู้ว่าพ่อแม่แม้จะปากร้ายแม้จะอาม่าจะด่าเราจะอะไรต่างๆพูดไม่เพราะกับเราแต่ก็รู้อยู่ในทีเต็มหัวใจแบบเต็มเลยว่าท่านรักเราก็อะไร สัดส่วนของกรุณาของท่านมันมหาศาลมันชัดเจนและกรุณามันสูงกว่าเมตตา คือปากร้ายนะครับแต่สุดท้ายเวลาช่วยท่านช่วยท่านดูแลท่าน โอ้นะครับท่านเลี้ยงเราจนเติบใหญ่นะครับไม่ทอดไม่ทิ้งเรานะครับ ในเรื่องที่มันเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเนี่ยในเรื่องที่เป็นเรื่องน่าเสียวน่าขวานของชีวิตเนี่ย ท่านช่วยเหลือ คนแบบนั้นเนี่ยคือคนที่มีเมตตาเพราะว่าถ้าไม่มีเมตตาเป็นฐานมันมากรุณาในเลเวลที่สูงแบบนี้ไม่ได้ นะครับมันมากรุณาไม่ได้ เพราะกรุณาเจโตวิมุตติเนี่ย มันใหญ่กว่าเมตตามันยากกว่าเมตตาเพราะมันมี action นะมันมีการทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว แต่เมตตาเนี่ยเป็นชั้นความคิดแค่นั้นนะครับ เป็นชั้นความคิดทีนี้เป็นชั้นความคิดก็ยังสามารถ ที่แปลเปลี่ยนออกมาเป็น คิดถึงกันด้วยเมตตาได้ แล้วก็พูดถึงกันด้วยเมตตาได้ แต่พอกระทำต่อกันด้วยเมตตาพอกระทำต่อกันด้วยเมตตาเนี่ยมองอีกทีนึงมันเป็นกรุณาใช่ไหม หมายใจไปกระทำบางอย่างเพื่อให้เขาพ้นจากความทุกข์ แต่กรุณานี่แหละเป็นตัวที่เช็คนะครับว่าคนนั้นมีเมตตาหรือไม่อย่างแท้จริง เขากรุณาต่อเราหรือเปล่า